อย่างแรกที่รู้สึกได้คือมีคนสนใจเยอะให้ความสนใจอย่างตั้งอกตั้งใจเพราะว่ารู้สึกประทับใจแล้วก็ทำให้เราเห็นภาพแนวโน้มอนาคตได้ว่าคนสนใจเยอะนะครับการใช้ซับวูเฟอร์มาร่วมกับลำโพงฟังเพลงก็น่าจะเป็นอะไรที่มีอีกกลุ่มหนึ่งแหละที่อาจจะหันมาเล่นแบบนี้มากขึ้น เอาแค่ซับวูเฟอร์มาใช้กับฟังเพลงเพราะผมมีประสบการณ์แบบนี้มาก่อนสมัยที่เริ่มเล่นใหม่ๆแต่ว่าซับวูเฟอร์สมัยนั้นเราก็ไม่รู้นะว่ามันอาจจะเป็นเรื่องของการออกแบบหรือว่าเขายังไม่ค้นพบปัญหาเรื่อง latency อย่างที่บอกที่ KEF นำเสนอออกมาครั้งแรกที่มาจับกับ KEF แล้วก็มาดูจากเทคโนโลยีเป็นซับวูเฟอร์ที่ถูกทำขึ้นมาใหม่แล้วมันมีเทคโนโลยีที่เขาใส่ DSP เข้าไปด้วยซึ่งตรงนี้น่าสนใจไปประจวบกับที่บอกวงการ home theater วงการรถยนต์เขาก็ใช้ DSP แก้เพื่อทำให้เสียงมันกลืนกันผมก็เลยมองให้ไอ้จุดนี้น่าจะเป็นจุดเปลี่ยนเริ่มเปลี่ยนความคิดละเริ่มมาหาวิธีแล้วว่าเฮ้ยจะจูนยังไงปรับยังไงอะไรแบบนี้นะครับ ตอนนี้เท่าที่ดูอะซับวูเฟอร์ที่ออกแบบมาใช้ร่วมกับการฟังเพลงกับลำโพงฟังเพลงนะครับมีแบรนด์ไม่เยอะที่เหลือก็อาจจะเป็นซับวูเฟอร์ที่อเนกประสงค์ใช้กับ home theater เป็นหลักบางคนเอาไปใช้ฟังเพลงด้วยเขาอาจจะไม่ได้เน้นมากจาก KEF เท่าที่ดูความแตกต่างอันดับแรกคือที่บอกว่ามีข้อมูลที่แจ้งมาจาก KEF ว่าสามารถเอาไปใช้กับฟังเพลงได้ดีแล้วก็มีอ้างอิงในแง่ของดีไซน์เรื่อง latency เรื่อง DSP ที่เข้ามาเสริมอะไรพวกนี้มันทำให้รู้สึกว่า KEF น่าจะเป็นแบรนด์ผู้ผลิตซับวูเฟอร์ที่มุ่งเน้นมาทางด้านนี้โดยเฉพาะใส่โน้ตฮาวลงไปนะครับเหมือนกับมีความตั้งอกตั้งใจที่จะผลิตซับวูเฟอร์เพื่อใช้แบบนี้มากกว่าแบรนด์อื่นจากที่ผมสัมผัสนะแบรนด์อื่นก็ยังไม่มีใครแสดงตัวชัดเจนอย่างนี้ว่าความรู้สึกนึงที่รู้สึกกับซับวูเฟอร์ของ KEF ว่าทำมาเพื่อสิ่งนี้โดยเฉพาะ คือปกติมีซับวูเฟอร์แค่คู่เดียวเรากำหนดจุดตัดขึ้นมาก็เหมือนกำหนดจุดเดียวก็จะเหลือส่วนที่จะขึ้นไปช่วยลำโพงหลักกับลงไปเสริมส่วนที่ลำโพงหลักทำไม่ได้มันแค่ตรงนี้เพราะฉะนั้นจุดตัดเนี่ยมันจะเป็นตัวกำหนดว่าความถี่ต่ำที่เกิดขึ้นจากซับวูเฟอร์ลงมาข้างล่างเนี่ยมันจะเป็นแค่ความถี่นั้นแล้วก็ roll off ไปพอเราเอาซับวูเฟอร์หลักเพิ่มขึ้นมามากกว่าคู่เดียวไอ้คู่ที่ต่อมาเนี่ยเราสามารถจะกำหนดจุดตัดแยกกันได้พอแยกปั๊บเนี่ยเราต้องยอมรับก่อนว่าในธรรมชาติจริงๆอ่ะความถี่ต่ำอ่ะมันมีรายละเอียดเป็นโน้ตที่แตกต่างกันซึ่งถ้าใช้ซับวูเฟอร์ตัวเดียวจุดตัดเดียวอ่ะความละเอียดของโน้ตที่ต่างกันอ่ะมันจะไม่แสดงออกมามันจะออกมาเป็นแค่ความถี่เดียวแต่พอเรามีหลายตัวปุ๊บมันช่วยดึงรายละเอียดของโน้ตที่ความถี่ต่ำพวกนั้นให้มันแยกตัวออกมาได้อันนี้เป็นข้อดีหลังจากที่ได้ลอง sub stack เรารู้สึกว่าอันนี้เป็นจุดเด่นจุดหนึ่งเลยของการ stack sub เข้าไป ในทางปฏิบัติแล้วกันนะครับพอเราสมมุติเราเสริม sub ของ KEF เข้าไปกับลำโพงหลัก ถ้าเราข้ามเรื่องการปรับ tune up จนลงตัวเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับถ้ามันลงตัวได้โดยที่มี sub อยู่ เปิด sub แล้วไม่รู้สึกว่าเป็นส่วนเกิน ก็แสดงว่ามันไปเสริมส่วนที่ลำโพงหลักทำไม่ได้ได้อย่างสมบูรณ์ คือถ้าเป็นอย่างนี้ปั๊บเนี่ยก็เหมือนกับว่าระบบ playback ของเราอ่ะมันเปิดกว้างขึ้น คือเมื่อไหร่ที่ความถี่เราสามารถตอบสนองได้อย่างถูกต้องอย่างเพลงมันควรจะเป็น เราก็จะได้ฟังเพลงครบมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเพลงในแนวไหนก็ตาม รายละเอียดของเพลงจะออกมาให้เราได้ยินเยอะขึ้น ซึ่งมันก็ส่งเสริมกับทุกแนวเพลงนะครับ อันนี้อาจจะตอบได้จากการทดสอบ KC92 กับ Q10 MIE ไปทดสอบเองแล้วโดยส่วนตัว แล้วก็ได้ทดลองแล้วด้วย โดยการที่เอา Subwoofer KEF ใช้งานร่วมกับลำโพงอื่นที่ไม่ใช่แบรนด์ KEF มันก็สามารถที่จะสร้างความกลมกลืนขึ้นมาได้ คือตอนลงตัวแล้วก็จะไม่รู้สึกว่าเป็นลำโพงที่เป็นคนละแบรนด์กัน เราตั้งให้ Subwoofer ทำงานใน range เสียงที่ระดับ sub bass 60 เฮิรตซ์ลงไปซึ่งในย่านนี้เนี่ยมันจะไม่ค่อยมีหัวโน้ตละพูดง่ายคือจะไม่ค่อยแสดงบุคลิกของลำโพง sub ออกมาแล้ว แต่ถ้าเราตัดสูงขึ้นมาปั๊บเนี่ยซับวูเฟอร์จะเริ่มมีบุคลิก พอเริ่มมีบุคลิกมี speed มี response ของมัน ซึ่งตรงนี้จะสำคัญแล้วว่ามันจะต้องวิ่งตามลำโพงหลักให้ทัน ซึ่งถ้าลำโพงทั่วไปอ่ะอย่างที่บอกถ้าไม่กลืนอาจจะเกี่ยวกับเรื่องของคุณภาพของลำโพง อย่างถ้าสมมติว่าพูดง่ายยกตัวอย่าง สมมติเราไปจับกับลำโพงหลักที่คุณภาพยังไม่ดีมาก ในด้านต่ำของลำโพงหลักอ่ะอาจจะช้าหรือว่า timing ไม่ดีลำโพงซับวูเฟอร์จะไปเสริมเนี่ยมันก็ต่อกันไม่สนิทเพราะจริงๆแล้วตัวซับวูเฟอร์ KC92 ต้องถือว่าการตอบสนองเสียงทุ้ม timing นะครับค่อนข้างเร็วมากเรื่อง speed ไม่ใช่ปัญหาแล้วที่อยู่กับลำโพงหลักที่เอามาใช้เพื่อจะต่อเชื่อมตรงเสียงทุ้มด้วยกันนี่แหละ ฟังก์ชัน DSP ที่ลำโพง Subwoofer KEF ทำงานคือการย่นระยะเวลาในการปรับจูนแบบยุคเก่า ยุคเก่าก็จะเป็นวงจรก็เหมือนกับวงจร crossover แล้วก็ต่อไฟเข้าไปเป็น Active แล้วก็ทำงานโดยการเอาสัญญาณ Input เข้าไป แล้วก็ไปจัดการผ่านวงจรพวกนั้นเยอะๆ เพื่อปรับความถี่ ปรับความดัง ปรับ phase ซึ่งมันทำให้เส้นทางสัญญาณมันต้องไปผ่านอุปกรณ์เยอะ มันจะมีปัญหา latency อย่างที่ผมบอกเมื่อก่อนก็อาจจะยังไม่ได้นึกถึงปัญหา latency KEF ออกแบบมาโดยการเอาไอ้วงจรพวกนี้ย่อให้มันอยู่ในรูปแบบของชิป เพราะฉะนั้นชิปมันจะเร็วในการประมวลผลมากกว่าวงจร discrete ทั่วไป ความเร็วกว่าเนี่ยแหละในระดับ millisec ความสามารถที่หูจะได้ยินความแตกต่างของจุดกำเนิดเสียงเนี่ยต่ำกว่า 13 millisec หูมนุษย์ก็จะไม่รับรู้แล้วว่าเสียงทุ้มเนี่ยมาจากลำโพงหลัก หรือมาจากลำโพงซับวูเฟอร์ประเด็นสำคัญผมว่าฟังก์ชันที่เราไปดูการทำงานของ DSP ของตัว Subwoofer ของ KEF อ่ะมันจะมีอยู่ข้อหนึ่งที่ผมเข้าใจว่าน่าจะย่นเส้นทางในการเดินของสัญญาณย่อไปได้เยอะมากก็คือส่วนของ EQ ซึ่งพวกนี้ถ้าเราไปปรับเองเนี่ยระยะทางสัญญาณเดินค่อนข้างเยอะ แต่นี่ก็เป็นค่าสำเร็จเหมือนกับเป็น shortcut พอเลือกปั๊บมันก็ประมวลผลด้วยค่าที่เขาปรับตั้งมาแล้ว มันจะเร็วกว่าที่จะไปตั้งเองหลาย ๆ ค่ามารวมกันผมว่าตรงนี้อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่ DSP มันเข้ามาช่วยได้เยอะ มองว่ามันกำลังเกิดขึ้นก็คือเรื่อง Room Correction คือจริงๆนี้มันเป็นเชิงวิชาการ คือในกลุ่มฝั่งคนที่เขาพัฒนาเทคโนโลยีระบบเสียงที่มาใช้ เขาก็จะรับรู้อยู่แล้วว่าอุปสรรคหนึ่งที่ทำให้ระบบลำโพงทำงานได้ไม่เต็มที่ ถ้าเราเคลียร์ room mode ได้ลำโพงก็จะทำงานประสิทธิภาพสูงขึ้นแนวนี้มันกำลังถูกพัฒนามาเรื่อยๆ บางบริษัทก็จริงๆจังๆกับมัน บางบริษัทก็อาจจะรอดูอะไรไป แต่ว่าแนวโน้มเนี่ยมันสอดคล้องกับหลาย ๆ เรื่อง ซึ่งผมมองว่าการที่เอา DSP มาใส่ใน Subwoofer มันก็จะคล้ายๆกับหลักการที่เขาใช้ซอฟต์แวร์ในการจูนเสียง Subwoofer กับเสียงลำโพงหลักของระบบ Home Theater เพื่อให้มันกลืนกัน เพราะฉะนั้นตรงนี้อาจจะเป็นไปได้ว่าในอนาคต Room Correction ที่อยู่ใน Amplify อาจจะต้องการลำโพงหลักที่เป็น Active แล้วก็ลำโพง Subwoofer ที่เป็น Active และมี DSP ทั้งคู่ เพื่อจะเอาจาก Amplify โยงเข้าไป แล้วจูนด้วยแอปพลิเคชัน ที่จะจูนเสียงให้กลืนกัน KEF ก็มีอยู่แล้ว Active กับ Active เจอกับมันจูนได้เองเลยอัตโนมัติ ซึ่งตรงนี้มันจะขยายไปสู่ระบบที่ใหญ่ขึ้นคือจริงๆ KEF เป็นแบรนด์ใหญ่ต้องยอมรับอันหนึ่งว่าแบรนด์ที่เป็น international brand มุมมองก็ต้องกว้าง การลงมือทำก่อนเนี่ยมันคือการ research ก่อน ต้องเสี่ยงก่อน ต้องมีทุนส่วนหนึ่งกระโดดเข้าไปทำตรงนี้แบรนด์ใหญ่ๆถึงจะทำได้ การเป็นเบอร์ต้นๆ เริ่มต้นใหม่เนี่ยต้องเป็นแบรนด์ที่แบบใหญ่ แล้วก็มีความมั่นคงพอสมควรถึงจะทำได้